สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องท็อปปาตาลูกันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ผมได้มาอยู่กันใน map ฆาตกรกันนะครับทุกคน โดยที่ผมได้แปลงร่างกันมันเป็นตัวเล็ก เป็นไงเป็นไงเท่เปล่าเท่เปล่า อย่าพูดมากไอ้เปียก เขาเรียกแบบคนเสร็จยังวะ เสร็จ เสร็จแล้วแน่แบบนี้มันต้อง ฆ่าให้หมดไม่เหลือ เป้าหมายของเราลงไปในท่อเสร็จแน่ยิง ลงมาข้างล่างลงมา ไอ้ยายเฉียด ไปหาคนดีกว่า เป้าหมายของเราน่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่า อืมยังไม่มีใครให้ค่ะ ทำตัวเนียนๆไปก่อน ชักมีดออกมา แตกดื้อ โดนตำรวจยิงแน่เลย No ตอนนี้ตำรวจได้รู้แล้วว่าเราก็คือ ขมอนขมอนนี่นี่ปาดคอ ฮะ นายอำเภอ นายอำเภอคนนี้ แล้วและเราก็ปาดคอไปแล้ว Come on come on แตก ตายแล้วหนึ่งเอ้ยตายแล้วกี่คนแล้ววะ วิ่ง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  เร็วจังวะเนี่ย ไอ้เปียกคือ เตี้ยกว่าเราอีก เป้าหมายของเราไปตรงนั้นแหละ เราคิดว่าเราจะเป็นฆาตกรโดยที่ ชนะไหม ใครเอาปืนละเร็วจังเนี่ย มันเหล็กๆอะ นั่นไงไอ้นั่นเอาปืนไปแล้ว เจ็ดทางที่ดีกว่า อะไรอ่ะหมดเวลาเร็วจังอะ หมดเวลาโคตรเร็วอ่ะ บริสุทธิ์ชนะอีกแล้วนอ ตาแรกได้เป็นฆาตกรแต่กลับ ตัวเย่ เอาเอาแบบนี้ก็แล้วกัน ขายขายมังอมงกุฎไม่ได้ โอ้ชุดไทยนะเนี่ย แบบนี้ต้องเสร็จโจร ตอกตอก ฮ่า จะเกเรนั่นรู้เนี่ย ใครจะเกเรบอกทักมาได้เลย ในคอมเมนต์ เราไม่ได้เป็นฆาตกรเราเป็นแค่ผู้บริสุทธิ์ธรรมดา ฆาตกรอยู่ไหน โอ้นั่นไงฆาตกรอยู่นั่นไง ไม่ได้เด็กหรอก ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าฆาตกรคือใคร ทำเพื่ออะไร อ้าวกัดคอก็ไม่เดิน ขอโทษที่ใช้คำว่าคุณนะครับทุกคน <laughs> ใครเป็นนายอำเภอน่ะ บอกมาหน่อยใครเป็นนายอำเภอ ใครเป็นนายอำเภอเนี่ย ค่ะแต่คนยังไม่มาเรารู้ที่ว่าเพื่อน เราคนไหน มาแล้ว นายอำเภอ นายอำเภอคือใคร
อะไรกันวะ
นายอำเภอนะครับทุกคน เราต้องการปืน
เป็นร้อยเลย
อ๋อ มีคนอยู่ใกล้ๆผม ชื่อว่าเลนบอกตัวหนึ่ง อืม เอาชนะวิกเตอร์ชนะ ผู้บริสุทธิ์ชนะแล้ว อยู่ในนี้เปล่า ไม่มี เพราะไม่ทัน ฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อ ฮีโร่ คนนี้ โอ้ ฟ้าทั้งชุดเลยนะ แต่ตัวไม่ฟ้า เอานิกด้วยกันฐาน คนนี้ได้เป็นฆาตกรแต่เขากลับตาย คนนี้อยู่เหมือนพี่นิวนะ จะไม่ใช่ ทรงผมอะเหมือนอยู่ อืม เก๋ได้หมด ฆาตกร ฆาตกร น้อผู้บริสุทธิ์ อย่าหวังนะฆาตกรที่จะฆ่าเราได้ ปั๊บปั๊บกระโดดข้ามหัวแบบ ดิจิตอล เออ นี่ดิจิตอลคืออะไรอะ เรายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นฆาตกร เดินหากันฆาตกรอยู่ไหน ทำไมเราต้องหานะฆาตกรด้วย ให้ได้ยินเสียงข้า ไปดูหน่อยดิ โห โอ้ โดนฆ่า เดินเร็วซะเหลือเกินนะ โอ๊ย เออเลอแล้ว สวยแล้ว โอเคได้ มา เรามาบอกลาน้องๆกันดีกว่าหรือพี่ๆ ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยว ผมจะมาเล่นอีกซะว่างๆนะแบบฆาตกร โคตรสนุก แล้วเราก็ได้เป็นฆาตกรรอบเดียว นายอำเภอยังไม่ได้เป็นเลย ขอตัวลาไปก่อนนะ บาย